เป็นนักแสดงสาวที่มากฝีมือในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับน้องพีพีปุญญ์ปรีดี ที่มีงานต่อเนื่อง และก็เป็นที่รักของเหล่าพีพี FC แฟนคลับ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากทางน้องพีพีซึ่งเป็นแถลงการผ่านโซเชียลส่วนตัว ว่าได้สิ้นสุดการทำงานกับผู้จัดการส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อย โดยในแถลงการได้ระบุค่ะว่าการสิ้นสุดบทบาทผู้จัดการศิลปินของพีพีปุญญ์ปรีดีคุ้มพร้อมรอดสวาทจากใจของพีวันนี้พีขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า การทำงานร่วมกันระหว่างพีและพี่เอในฐานะผู้จัดการส่วนตัว ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกัน พี่ขอขอบคุณพี่เอจากใจสำหรับการดูแลสนับสนุน และอยู่เคียงข้างกันในทุกย่างก้าว ทั้งในฐานะศิลปิน และในฐานะของเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณสำหรับความรัก ความหวังดี ความตั้งใจ และความทุ่มเทที่มีให้กับพี่เสมอมา การยุติบทบาทของผู้จัดการส่วนตัวในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากการพูดคุยกันด้วยความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย และยังเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกรักและปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งพี่เชื่อว่าเราจะยังคงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี และเป็นแรงใจให้กันและกันในเส้นทางการทำงานต่อไปได้ นับจากนี้เป็นต้นไปคุณแม่ของพีจะเข้ามาช่วยดูแล และประสานงานเกี่ยวกับการทำงานในด้านต่างๆ เพื่อให้พีสามารถเดินหน้าต่อในฐานะศิลปินได้อย่างมั่นคง และเติบโตในเส้นทางสายนี้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ พี่ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ พี่ซาบซึ้งในความรัก ความเข้าใจ และกำลังใจจากทุกคน และหวังว่าจะได้เดินต่อไปด้วยกันอย่างสวยงามในทุกบทของชีวิตต่อจากนี้ ด้วยความรักและขอบคุณจากใจ
ค่ะ มันเหมือนแค่สีส้ม แต่ไม่เหมือนเพราะหน้ามันใหญ่กว่า งอนก็หนากว่า ปากเป็นร่องก็จริงแต่ไม่ลึกเท่า ตาขาวก็ไม่ขาวเท่า คอเล็กกว่า กระดูกป้องคอห่างไม่ถี่เหมือนไอ้ส้ม กระดูกหน้าอกเล็กกว่า เล็บก็ไม่ยาวเท่า โคนห่างเล็กกว่า อุ้งเท้าก็หนาเสียอย่างกับอะไรดี สุดท้ายตรงแข้งก็ไม่มีเกล็ดเป็นข้าวสารไม่นูเลยลูกไปไม่คายมือไม่สักมือ แข้งมันไม่คมตีกับใครไม่ชนะ